ครับสวัสดี เอฟ ซี บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีนะครับ แล้วก็ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมเพจ ของบ้านดนตรีคีย์บอร์ด Channel นะครับ ก็วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผม ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับ สองห้าหกห้า นะฮะวันนี้รับเอา Yamaha PSR เก้าห้าศูนย์ นะครับ สภาพสวยนะครับผม สภาพสวยนะครับ พร้อมใช้เลยนะครับ พร้อมชุดแซมเสียงและจังหวะนะครับผม อ่า ใครสนใจนะครับ อยากได้ Yamaha PSR เอส เก้าห้าศูนย์ ตัวนี้ไปไว้ใช้นะครับ พร้อมชุดเสียงแซมจังหวะพร้อมส่งครับ นะฮะติดต่อบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีนะครับผม ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า นะครับช่วงนี้ จอสีชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ พร้อมระบบไมค์นะครับ สามารถร้องอัดเสียงแต่งจังหวะได้นะครับตัวนี้นะครับผม เสนอในราคา สองหมื่น กลางๆขึ้นไปนะฮะตัวนี้นะครับ พร้อมส่งนะครับ ครับเป็นเครื่องมือสองนะครับ ราคาใหม่จะอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน นะครับตัวนี้ แต่ว่าตอนนี้มันไม่ได้ผลิตแล้วนะครับ เก้าห้าศูนย์ นะครับผม ใครอยากได้ครับในราคาย่อมเยานะครับผม ฟังก์ชันตอบโจทย์ได้รวดเร็วนะครับผมมีภาค Output Input อย่างดีนะครับนี่ครับระบบเสียบไมค์ Foot Pedal นะครับ นะฮะ แถมเสียงและจังหวะใส่ให้เรียบร้อยเสร็จสรรพนะครับ อ่า สภาพพร้อมใช้ครับผม ใครสนใจนะครับติดต่ออาจารย์โน่บ้านดนตรีคีย์บอร์ด ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ เก้า หรือจะเข้าไปใน ไลน์ ไอ ดี นะครับ เอ็น ไอ เอ็น โอ ห้า แปด สี่ เก้า หรือจะเข้าชม Facebook บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีนะครับ Facebook นะครับ เข้าไปดูได้เลยนะครับผม สนใจมากิ้งก้างมาคุยกันได้นะครับผม มาก็น่าจะไม่นานนะครับตัวนี้ถ้ายังยังเลก็อาจจะพลาดโอกาสอีกนะครับสำหรับคีย์บอร์ดดีๆนะฮะ มือสองสภาพดีๆนะครับ ครับผมสนใจกิ้งก้างมาได้เลยครับผมขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้